จะมารีวิวรถเลโก้
อ่ะไหนเพิร์ธยิงน้ำดิ ตรงนั้นมีไฟไหม้เพิร์ธข้างหน้า โอ้โหเฮ้ยโฟล์คลิฟต์สวยอ่ะ ไม่มีคู่มือ รถเจาะถนนทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้น
จะมารีวิวรถเลโก้
ก็แม่นะคะได้มีโอกาสไปร้านสิบบาท แล้วก็จะมีเลโก้แบบใหม่แหละ ซึ่งเขาเป็นเลโก้แบบนี้ขอดูหน่อยครับ อ่ะขอดูของน้องเพิร์ธแล้วกัน
แต่เพอยังไม่มีเลโก้ชิ้นเล็กแบบนี้เลยนะ
ใช่ เนี่ยเขาเป็นเลโก้ลักษณะแบบนี้นะ
ยังไม่มีอย่างนี้เลยนะคะทุกคน
ที่แม่ไปดูเขาก็จะมีหมวดที่เป็นร้านอาหารแบบพี่ป้อนแบบนี้ ก็มีร้านกาแฟแล้วก็ร้านพิซซ่า แล้วก็มีร้านอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะ
ร้านร้าน
ใช่ นี่ด้านหลังด้านหลังเดี๋ยวแม่ให้ดูนี่เขาจะมีแบบนี้เยอะเลย มีหลายแบบเลยนะคะทุกคน
แต่ของเพิร์ข้างหลังมันเป็นรถ
อืมไหนดูซิของเพิร์ธหน่อยซิไหนดูของเพิร์ธหน่อยซิ
ของเพิร์ อันนี้คือเรือดำน้ำไฟเออร์
อ่ะก็คือจะเป็นหมวดของเอ่อ firefighter ที่เป็นแบบแบบต่างๆ
อันนี้ หมวกหมวดก่อสร้าง
แล้วก็ อ่าจะเป็นหมวดก่อสร้างเนี่ยมันก็จะมีอันนี้แม่ลองทดลองซื้อมาให้เพิร์ธลองต่อดูก่อนว่าเพิร์ธจะต่อได้ไหม ถ้าได้ค่อยไปซื้อมาเพิ่มแล้วแบบสะสมเป็นคอลเลกชันดีไหม โอเค ของน้องเพิร์ธเป็นรถอะไรบ้างครับวันนี้ไหนดูหน่อยข้างหน้า อ้าวอธิบายสิ
เป็นรถ
นี่อันนี้เป็นรถ
โฟล์ กับ
อันนี้เป็นรถโฟล์คลิฟต์ใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้เป็นรถอะไร
ใช่อันนี้คือรถ
รถดับเพลิ
รถดับเพลิงที่เหมือนที่เพิร์ธมีเลย
ง ใช่แบบที่ยิงน้ำออกมาจากตรงนี้ได้ ส่วนพี่ป้อนมีอะไรร้านอะไรครับ
เป็นร้านกาแฟแล้วก็เป็นร้านพิซซ่าฮัท
อ่าโอเค เป็นร้านกาแฟกับร้านพิซซ่านะ เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะทีละกล่องกันก่อนเลย
แต่
แกะแรงมากขาดแล้ว
เออ
ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะค่อยๆดึงออกมาคู่มือไหมเขาจะมีคู่มือมาให้ไหม
เฮ้ย
มี
อ่ามีคู่มือการต่อมาให้ เขาบอกว่ามันมีกี่ชิ้นเนี่ยยี่สิบชิ้นนะคันนี้คันนี้ก็ยี่สิบชิ้น ของพี่ป้อนจะเป็นสิบห้าชิ้นกับสิบเก้าชิ้นนะ แต่ละกล่องก็คือจะไม่เหมือนกัน นี่คือคู่มือในการต่อ เพราะจะต่อเองได้ไหมหรือว่าจะต้องให้มีป๊าป๊าเป็นผู้ช่วยเนี่ย
ต้องให้มีป๊าป๊าเป็นผู้ช่วย
ไหนแกะดูซิ
เขาขอดูคู่มือ
ของน้องเพิร์ธก็คือจะมีทั้งหมดยี่สิบชิ้นนะคะ นี่อ่ะดูใกล้ๆกันก่อนเป็นแบบนี้
มันเป็นเล็กๆ
ใช่เป็นชิ้นเล็กๆเล็กมากๆอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ป๊าป๊าเป็นผู้ช่วยน้องเพิร์ธนะครับในการต่อเริ่มเลย
มันจิ้มจิ้มเลยอะ เยโซโบโก
อ่า
เฮ้ยขอลองดูหน่อย
เฮ้ย ได้ล้อแล้วอย่างแรกได้ล้อแล้วครับ
ว่าของฉันจะต่อยากมากเลยเพราะว่าชิ้นส่วนมันแบบ
นี่ ใช่ชิ้นจะเป็นชิ้นเล็กหน่อยอ่ะต่ออ่ะเดี๋ยวเราให้ป๊าป๊ากับน้องเพิร์ธต่อไปก่อนแล้วเรามาดูตอนจบไหม ว่าจะสวยขนาดไหนอ่ะต่อไปเป็นพี่ป้อนตอนนี้น้องเพิร์ธต่ออยู่ข้างๆนะคะพี่ป้อนเลือกลายอะไรคะ
ดูนี่ครับ
เป็น
ใกล้เสร็จแล้ว
ร้านกาแฟ
อ่ะพี่ป้อนจะเลือกร้านกาแฟอ่ะแกะออกมาก่อนเลย มาขอดูแบบหน่อยครับ นี่ก็จะเป็นแบบที่เขาให้มานะเฮ้ย ให้มาแค่นี้เองอะ่ะ แต่ถ้าสำหรับเด็กโตอ่ะได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเด็กเล็กก็อาจจะยากนิดนึงนะคะในการดูจะไม่เหมือนของน้องเพิร์ธเมื่อกี้นะ นี่ของพี่ป้อนเป็นแบบนี้นี่แล้วก็มีใบต้นไม้ด้วยอ่ะ นี่เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวจะดูว่าพี่ป้อนจะต่อสำเร็จไหมพี่ป้อนต้องต่อเองนะไม่มีผู้ช่วยนะเพราะว่าโตแล้วนะพี่ป้อนโอเค โอเค ถ้าเกิดเป็นเด็กหกขวบขึ้นไปอ่ะตามตามที่กล่องเขาระบุน่าจะต่อเองได้แล้วแหละ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จเลยแล้วกันเนาะเอาไหนขับให้ดูหน่อยครับเฮ้ยเสร็จแล้วไหนโชว์สิ
ดูนี่ครับ
โอเคเฮ้ยมีปืนด้วยมีที่ยิงน้ำด้วยเอาไหนเพิร์ดยิงน้ำดิ ตรงนั้นมีไฟไหม้เพิร์ด ข้างหน้าโอ้โหน้ำหืมยิงยิงไปข้างหน้าหน่อยยิงหน้าหน่อยเอองั้นอ่ะยิงเลย อือหือมือบังมือบังน้ำไปแล้วมาดูพี่ป้อนกันบ้างโหพี่ป้อนเร็วมากอ่ะ จะเสร็จอยู่แล้วอ่ะแม่มาดูไม่ทันเลยน้องเพิร์ด
อยากดูอะเหลือใส่อันนี้อีก
เออ ใช่ต้นไม้ตอนนี้ถึงไหนแล้วพี่ป้อนถึงตรงนี้แล้วเหรออ๋อตรงนี้แล้วนะทุกคน
ต้นไม้มันเป็นอย่าง
ตอนนี้พี่ป้อนได้แก้ป้ายแล้วนะครับเมื่อกี้ผู้รับเหมาก่อสร้างของเรานี่ทำงานผิดพลาดนะครับเลยต้องเป็นการแก้งานเกิดขึ้นนะ เอาก่อนอีกแล้วพี่ป้อน อ่ะพี่ป้อนต่อเลยใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
จะช่วยกระจกเนี่ย
กำลังกดอยู่ไหนเฮ้ยมีกระจกจริงๆกระจกอยู่ตรงไหนนี่กระจกอยู่หน้าร้านพี่ป้อนใส่ไปยัง
ยัง
เอาไม่ใส่แล้วจะใส่ได้ไงมันต้องใส่ก่อนที่จะประกบลงไปในสีเทา พี่ป้อน
ช่างคนนี้นี่มัน
ใช่ช่างผู้รับเหมาคนนี้นี่ทำงานพลาดบ่อยมากนะครับจะต้องหักเงินนะครับต้องมีค่าปรับไหมเนี่ยเพิร์ด
ต้อง
ต้อง
หื
<laughs> เอาเลย
ไม่ ไม่ใช่ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ยิงตรงเนี้ย
โอเค เออกล้องจะได้เห็น
ไม่ใช่เป็น เรือของนักดับเพลิง
ค่อยๆกดลงไป
ที่ของนักดับเพลิง
ได้ไหมอ่าได้แล้วได้แล้ว
ข้างใต้ว่ามันมีอะไร
โอเคต้นไม้ต้นไม้พี่ป้อน
มีหัวจับไปแล้ว
อ่ะเพิร์ดเพิร์ดจ้าแล้ว อ่ะเพิร์ดกด
โต
เราต้องต่อด้านหลัง
โอเค ไม่เป็นไรตรงไหนก็ได้นี่เรียบร้อยแล้วครับแต่ต้นไม้ของเราจะอยู่ด้านหน้านะคะเพื่อความร่มเย็นนะครับของผู้ที่มาดื่มกาแฟที่ร้านของเราตรงนี้ยังไม่แน่นะครับ
เย่คูเย่
ผู้รับเหมา ต่อไม่แน่นนะครับระวังตึกถล่มนะครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผู้ช่วยหมอ ผู้พาเหมา
ร้านกาแฟของพี่ป้อนนี่ดูดูดูรอบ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 เว้ยต้นไม้จะหล่นอีกแล้วแม่ไปโดนอ้า
แต่ดูของน้องเฟิร์สอีกกล่องหนึ่ง เฟิร์สทำเอง เฟิร์สทำเอง
อ่ะเปิดเปิดตรำดิงตรี
เฟิร์สทำเองเฟิร์สทำเอง
อ่ะเรากลับมาต่อที่ด้านหลังเหมือนเดิมแล้วเสร็จแล้วหนึ่งชิ้นอ่ะน้องเพิร์ทจะเริ่มชิ้นต่อไปแล้วครับเป็นรถอะไรครับ
โอ๊ย โอ๊ยฟอคลิป
รถโฟล์คลิฟต์ครับอ้าวแกะเลย
จะบีบให้มัน
อ่าน้องเพิร์ธกับผู้ช่วยเริ่มเลยมาแล้วครับช่างช่างทำล้อครับคนนี้ ต่อล้อก่อนเลยครับอันดับแรก
มาจากเยอรมนี
อ้าวเสร็จแล้วเหรอต่อเมื่อไหร่เนี่ยสองชิ้นนะแม่ไม่เห็นรู้เลยอ่าเหมือนเดิมต่อเลยเป็นไหม ดูสิว่าเขาจะต่อเองได้ไหมจากอันแรกเพราะว่าเหมือนฐานด้านล่างเขาจะใช้วิธีการต่อแบบเดียวกันนะคะ
โอ้
กดกิ๊บกิ๊บให้ป๊าป๊าก่อนเร็วกดกิ๊บโอ้ โอ้
เกิดอุบัติเหตุพวกกิกาตะโก
ร้อน อะไรนะ เมื่อกี้กันตะโกคืออะไร ช่วยป๊าป๊าหน่อยเดี๋ยวป๊าป๊าต่อไม่สำเร็จนะต้องมีน้องเพิร์ธนะ ดูรถโฟล์คลิฟต์หน่อยที่เพิ่งต่อเสร็จเมื่อกี้อะครับเท่หรือเปล่า
โอ้ย
นี่เฮ้ยโฟล์คลิฟต์สวยอะในลายของรถก่อสร้างอะแม่ว่าสวยนะต่อไปเป็นตาพี่ป้อนนะครับร้านต่อไปก็คือร้านพิซซ่าฮัท เขาเขียนว่าพิซซ่าฮัทเลยนะเราก็เลยอ่านว่าพิซซ่าฮัทจัดการอ้าวอ้าวคืออะไร
มีคนแอบขโมย อ้าว เนี่ย
ไม่มีคู่มือ หน้าพี่ป้อน <laughs>
อ๋อนี่ มันเนียนไปกับกล่องมันเนียน
นึกว่าไม่มีพี่ป้อนช็อกไปแล้วนะว่าฉันจะต่อยังไงก่อนนี่นะครับก็คือแบบในการต่อนะ เอาแล้วลงป้ายแล้วครับคราวนี้ผู้รับเหมาของเราไม่พลาดนะ นึกว่านึกนึกว่าผู้รับเหมาของเราจะพลาดอีกต้องแก้อีกนะงานนี้ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับร้านพิซซ่าเดี๋ยวเราจะเก็บสะสมไว้เป็นคอลเลกชันนะเพราะเขามีอีกหลายแบบเลยเดี๋ยวแม่จะไปซื้อมาเพิ่มแล้วมาให้พี่ป้อนกับน้องเพิร์ทต่อทุกคนพอมาดูดีๆเห็นอะไรไหมผู้รับเหมาสร้างเรื่องอีกแล้วอะประตูอยู่ข้างนอกค่ะไม่ต่อกระตึกผู้รับเหมาแก้ด่วน
ต้องต่อด้านใน
ใช่ต้องต่อข้างในนะผู้รับเหมา <laughs> ผู้รับเหมาแก้งานเดี๋ยวนี้
แกะยากมาก
โอเคตอนนี้แม่ได้ทำการแก้เองแล้วนะผู้รับเหมารายนั้นไม่รับผิดชอบเลยผู้รับเหมาไม่สามารถแกะแบบได้แม่ก็เลยแกะแล้วก็แก้เรียบร้อยแล้วนะครับ เย้นี่เรากลับมาแล้วภาคสองเป็นภาคต่อจากครั้งที่แล้วที่เลยต่อไม่เสร็จครั้งที่แล้วแล้วค้างอีกสองกล่องก็คืออะไร สองอันนี้เป็นเอ่อแมคโดนัลล์กับ เซเว่นอีเลฟเว่น
มันพังเอง
เออตอนนี้อันเก่าก็คือพังไปแล้วนะคะเป็นรถดับเพลิงกับอะไรนะรถโฟล์คลิฟต์แล้วก็แต่ว่าบ้านยังไม่พังร้านร้านพิซซ่ากับร้านกาแฟยังไม่พังแล้ววันนี้น้องเพิร์ธจะมาต่ออะไรครับที่เหลือ มีอะไรบ้าง หมดเลยเหรอต่อทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่
อะไรบ้างเพิร์ธดูสิ
เฮลิคอป
ดูจากข้างหน้า
เจาะเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เรือ
แล้วก็เรือใช่ไหมโอเคพี่ป้อนอะไรของพี่ป้อนเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นกับแมคโดนัลล์โอเคอ่ะเริ่มเลยอันแรกเลือกก่อน เลือกก่อนเอาอะไรครับ
เป็นเซเว่นอีเลฟเว่น
อ่าพี่ป้อนจะต่อเซเว่นอีเลฟเว่นก่อนส่วนน้องเพิร์ธต่ออะไร
เฮลิคอปเตอร์
อ่าเฮลิคอปเตอร์งั้นเอาที่เหลือลงก่อนครับเราจะได้ต่อน้องเพิร์ธจะมีผู้ช่วยเป็นน้าปิ่นนะส่วนพี่ป้อนจะต้องต่อเองพี่ป้อนโตแล้ว เอาออกมาออกมา
ก็ยากอยู่นะแม่ดู
อันนี้เป็นคู่มือการต่อ
ดูนะโอเค
ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนี่คู่มือการต่อร้านเซเว่น
จะบ้าปะเนี่ย
อันนี้คือคู่มือการต่อเฮลิคอปเตอร์ของน้องเพิร์ธนะครับอ่ะเพิร์ธเริ่ม ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นของพี่ป้อนใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะ
อ้าวตาเพิร์ดแล้วต่อไปเป็นอะไรสีอะไร
มาแล้วครึ่งหนึ่งเราจะดูว่าวิศวกรเนี้ยจะควบคุมการสร้างสำเร็จไหมเพราะว่าจากที่เขาต่อมาสองล้านก็คือผิดทั้งสองล้านนะครับจะต้องมีการ
สีอะไร อืมอันไหน
วางกระจกผิดที่
แก้ตลอด ใช่ต้องมีการแก้งานตลอด อ่ะเรามาดูวิศวกรฝั่งนี้บ้างวิศวกรสร้างรถ
ไหนมันเอาไว้ตรงไหน อันนี้เอาไว้สองอันแรกของสีแดงตรงนี้นะตรงกลางนะ
ดูหน้าดูหน้าเด็กนะครับ เอ๊ต่อถูกไหมนะ ถ้าเกิดไม่ไม่ได้ก็ให้น้าปิ่นช่วยนะคะบอกน้าปิ่นได้ โอ้ยยะ สำเร็จอยู่นะ พี่ป้อนทำหลังคาแล้วทุกคนขึ้นหลังคาแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วอ่าคืออะไร
ใบพัดเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ร้องไงนะเฮ
แล้วด้านใน
ลิคอปเตอร์
มันขาดอะไร
เตอ
ตะ
อยู่เนี่ย
ตะกตาตะกตาเฮลิคอปเตอร์ตะกตาตะกตา
กะตากะตาก
กี่อัน
ตอนนี้เด็กกำลังขมักเขม้นนะครับส่วนของพี่ป้อนเสร็จแล้วนี่
ใช่อันนี้เปล่าพี่เห็นไหมน่ะใช่ป่ะ
ของจริงอ้าวแล้วไหนอะหน้าร้าน
เนี่ย
อีกแล้วครับผมวิศวกรคนนี้ไว้ใจไม่ได้เลยครับทำแบบสร้างผิดตลอด พอเรามาดูนั่นหน้าตาเหมือนสร้างผิดตั้งแต่แรกนะครับ ดูว่าต้องแก้ขนาดไหนแล้วเราจะมาดูในแบบนะว่าพี่ป้อนต่อมันเหมือนจริงเปล่า
ใช่ไหม
พี่ป้อนแก้ทุกรอบเลยนะมาตรวจงานกันนะนี่แม่เป็นวิศวกรใหญ่ตรวจงานนะครับทุกคน
นับที่มีกี่จุด
เหมือนต่อผิดเลยอ่ะ
อ่ะให้ทุกคนช่วยดู
มันขยื่นด้านหลังอะเห็นปะ
ไหน
อันนี้มีกี่จุด
อันนี้ต้องดูด้านหน้าก่อน
ที่เป็นสีแดง
ด้านหน้าคือพอได้นะเอาไหนเรากล่องมาเทียบสิกล่องกล่องกล่องอยู่ไหน
แดงขาดกี่อัน ขาดขาดอันไหน
เนี่ยมันด้านหลังเขาเรียกแต่ดูของหนูดิ
อ่าอ่าอ่าดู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  อันนี้นี่นะดูความนี่ดูความสมูดูความเรียบร้อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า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 พี่ป้อนยาพี่ป้อนยาพี่ป้อนยาพี่ป้อนอย่าโกงอ่าดูความ
แต่มันก็ได้
ต่อไปเป็น
เรียบร้อยเห็น
สองสาม
อันไหน
เห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมถ้าเกิด
สี่ห้าหก
ต่อไปเป็นอันไหนเออโอเคนะ
ฝนตกก็คือน้ำน้ำเข้าร้านนะ
ต่อไปเป็นอันไหน
ด้านข้างมีรูโอเค
อันใหญ่อันไหน
อ่ะด้านหลังได้ได้ได้กระจก
ต่อไง
มาแล้วก็ยิบมาแล้ว
ดูกระจกกระจก
แต่ขายแค่ตรงนี้
ต่อตรงไหน
โอเคก็คือตรงนี้นะไม่ผ่านโดนปรับนะเพราะว่า
เรืออยู่ข้างหลัง
เดี๋ยว
ฝนจะตกแล้ว
อยู่ข้างหลัง
จะแก้มือที่โดมิ
ก็น้ำ จะเข้าแล้วก็จะรั่ว
แมคโดนัลด์จริงๆแล้ว
ถ้าแมคโดนัลล์ผิดอีกก็คือต้องต้องเลิกเอาดีด้านนี้แล้วนะไม่ได้ละ
ต่อลงไปตรงนี้
<laughs> หาน้องเพิร์ธเป็นไงบ้างครับเนี่ย
ใช่ไหมถูกไหม
ไหนดูเฮลิคอปเตอร์น้องเพิร์ธสิ
ดูเหมือนไก่
ดูเหมือนไก่เฮ้ยใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ
แล้วนี่
เฮ้ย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 ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใบพัดจะมาแล้วอ่า
อันนี้ไว้สุดท้ายเลย ไหนดูสิ
ดูเหมือนของเล่นที่อยู่ในนะ อยู่ในน้ำแข็งเลยอ่ะ
อ่านะ
อ๋อ ปิ่นช่วยดูด้วยว่าถูกไหมต่อถูกแบบไหม
ต้อง
หุยถูกต้องหุยเก่งนะเนี่ย
แล้วก็อะไร
สำเร็จแล้วบินหน่อยบินหน่อยบินหน่อย
เดี๋ยวว่าหลุดมาด้วยนะ
ถ้าตื่นไหนไหนไหนหมุนหมุนใบพัดให้ดูหน่อย
เนี่ย
นี่ มาดู
โอ้ย
หมุนให้หน่อยหมุนใบพัดให้หน่อยหมุนใบพัดให้หน่อย <laughs> ชิ้นต่อไปของน้องเพิร์ธคืออะไรครับ เรือเหรอ เรือสำหรับช่วยเหลือในเรื่องของการดับเพลิงนะโอ้โหพี่ป้อนเป็นอะไรร้านแมคโดนัลล์อ่าเริ่มแกะจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับร้านแฮมเบอร์เกอร์มีช่องด้านบนนิดหน่อยแต่เราโอเคนะครับ
ก่อนเรียบร้อย
เพื่อจะต่อรอก่อน
นี่น่ารักไหมล่ะน่ารักไหมล่ะ
อ่าแล้วแต่ ต่อเลย
มาดูทางนี้กันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างยังต่ออยู่นะยังต่ออยู่นะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ว้าว
ที
ระดับประมาณแบบไม่เกินยี่สิบชิ้นสำเร็จใช่ไหมเราก็จะเพิ่มจำนวนเพิ่มขนาดของเลโก้ไปเรื่อยๆ
ไปก่อนไม่ใช่ตรงนั้น
ให้น้องเพิร์ดได้ต่อไปเรื่อยๆจนโตเลยจะได้ฝึกสมอง
มันต้องอยู่ตรงไหนเรือฮะตรงล้อมต้องอยู่ตรง
มาแล้วมาแล้วไหนแรงขนาดไหนแรงขนาดไหนโอ้โหไหนขอชมใกล้ๆหน่อยครับบนวางบนมือหน่อยครับขอชมใกล้ๆหน่อยวางบนมือลูกเลย
ว้าวี่
น เป็นเรือนะเรือแบบ rescue ใช่ไหมเรือช่วยเหลือ นี่นะครับ
เฮลิคอปเตอร์จะมาดูว่าใคร
เรียบร้อยแล้วมีไฟตีต่อวีวอข้างบนด้วยนะเป็นเออ
อ้าวเพิร์ดแม่ทำลายุเรือ
เพิร์ดแม่ทำหล ด เพิร์ดต่อหน่อย
ได้ต่อได้ต่อได้อีก
โอ้สำเร็จแล้วนะเกือบไปขออวดด้านหลังหน่อยเมื่อกี้ยังไม่เห็นด้านหลังเลยแม่ทำพังซะก่อน
อันนั้น
นี่ด้านหลังเท่อะเรือเท่มากมาอันสุดท้ายอันนี้เป็นรถเจาะถนนทั้งหมดยี่สิบชิ้น
อันนี้ของอะไรอ่ะ เสาเสา อ่ะกดสอง
บีบบีบบีบเลยอือลงไหม
ยังอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้เป็นตัวเจาะเลยนะ ตัวที่ใช้เจาะกับพื้นถนนเลยนะ ว้าวไหนเจาะถนนหน่อย โต๊ะสัน เฮ้ยร้อน
แฮร์รี่พอตเตอร์
เฮลิคอป